สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R15 นะครับผม รถเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ โดยรวมนะครับผมมี ท่อเดิมนะครับ ยาง ดอกหนาๆนะครับ พร้อมใช้งาน มีท้ายสั้นนะครับผม ชุดสีเดิมนะครับ ไม่มีล้มมานะครับ ไม่มีแตกนะครับ มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับ ตรงถังน้ำมันนะครับ มีรอยขีดข่วนนะครับผมตามนี้เลย ชุดสีสวยนะครับผม ข้างๆนะครับ เครื่องเดิมพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีน็อตทองบ้างนะครับ ตามรถนะครับ แต่ไม่ทั้งคันนะครับ คันนี้มาอยู่ 31,000 โลนะครับ ระบบเครื่องยนต์ดีมากนะครับ เงียบๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ